กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าว เพราะสุขภาพดีเริ่มต้นที่ไฮด้าค่ะ ดังนั้นช่วงระยะเวลา 8 เดือนนับจากนี้ต่อไป เราจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล รุ่นที่ 3 หรือไฮด้า 3 ซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมชาเทรียมริเวอร์ไซด์ไปด้วยกันนะคะ โดยสัปดาห์นี้หัวข้อที่น่าสนใจและเราอยากจะนำเสนอ นั่นก็คือเรื่องของการนำเอาสำรับอาหารไทยมาเป็นตำรับยาอันยอดเยี่ยม ไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ
การอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้ารุ่นที่ 3 ซึ่งจัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ยังคงให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม อาจารย์คมสันทินกร ณ อยุธยา อาจารย์แพทย์แผนไทย รองคณบดีฝ่ายการแพทย์แผนไทย วิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตได้กล่าวบรรยายในหัวข้อสำรับอาหารไทยเป็นตำรับยาว่าราชสกุลธินกรได้สืบลำดับวิชาการแพทย์ตั้งแต่ชั้นหม่อมเจ้าเทียบได้กับหม่อมเจ้าพูนสวัสดิ์ธินกรเป็นแพทย์ประจำพระเจ้าอยู่หัวสอนหนังสืออยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชก่อตั้งราชแพทย์วิทยาลัยหม่อมเจ้าเจียดธินกรท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชในสมัยรัชกาลที่ 5 สอนทั้งแพทย์แผนไทยและแผนฝรั่ง ท่านเป็นผู้อำนวยการแพทย์จนกระทั่งกรมการแพทย์แผนไทยยกย่องให้ท่านเป็นผู้มีคุณูปการด้านการแพทย์แผนไทยสืบจนปัจจุบัน อาจารย์คมสันทินกรได้สืบราชสกุลเป็นลำดับที่ 6 และทำงานต่อเนื่องลำดับที่ 7 ช่วงหนึ่งที่การแพทย์แผนไทยหายไปใช้เวลานานกว่าจะรื้อฟื้นขึ้นมาแต่องค์ความรู้ของราชสกุลแพทย์ธินกรยังคงมีการพัฒนาและถ่ายทอดสืบเชื้อสายการแพทย์แผนไทยตั้งแต่รัชกาลที่ 2 จนถึงปัจจุบัน การเป็นหมอไม่สามารถเลือกรักษาโรคได้ใครเป็นอะไรก็ต้องรักษาตามนั้นเพราะในแพทย์หนึ่งคนประกอบไปด้วยความรู้ 4 สาขาวิชาได้แก่ 1. วิชาผดุงครรภ์รู้เรื่องของการคลอดการดูแลเด็ก 2. หัตถการไทยที่ไม่เพียงแค่การใช้มือนวดแต่หัตถการไทยมีอีกหลายร้อยวิธีดังนั้นก็ต้องรู้กันทั้งหมด 3. วิชาเภสัชกรรมเกี่ยวกับเภสัชศาสตร์ต้องรู้เรื่องยากลุ่มยาและ 4. วิชาเวชกรรมวิชาหมอเป็นวิชาหมอที่สืบสานวิธีใช้เช่นการตรวจการสั่งการรักษาการดูแลอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ
คุณผู้ชมคะทุกข้อมูลความรู้ที่ได้รับจากหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่ 3 หรือไฮด้า 3 คุณผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์และปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อสุขภาพที่ดีได้เลยนะคะ สาระข้อมูลความรู้จากไฮด้าเราจะนำเสนอเป็นประจำทุกสัปดาห์ต้องห้ามพลาดค่ะ แล้วเรื่องราวที่น่าสนใจจากรายการคนหลังข่าวก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram รวมถึง TikTok ในขณะที่หน้าจอ TNN ช่อง 16 ก็พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ